น้ำส้มสายชูจะดึงแคลเซียมจากเปลือกไข่เห็นไหมครับน้ำส้มสายชูจะทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่เพื่อดึงแคลเซียมออกมาเพราะว่าน้ำส้มสายชูมีกรดอ่อนๆนั่นเองครับ สวัสดีครับทุกท่านเลทีทองวิไทยพี channel นะครับวันนี้เราพบผมในเรื่องการทำปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวถ้าบ้านใครมีต้นมะนาวปลูกไว้ภายในบ้านนะครับฟังทางนี้เลยครับถ้าเกิดว่าเราปลูกมะนาวแล้วไม่ติดดอกและออกผลหรือปลูกแล้วดอกร่วงหล่นง่ายเราจะมีวิธีการบำรุงต้นมะนาวให้ติดดอกออกผลได้อย่างไรในวันนี้ทางช่องวิทยพี channel มาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวแบบง่ายๆใช้ได้ดีต้นมะนาวของเราจะติดดอกออกผลง่ายและดอกไม่ร่วงหล่นด้วยครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ในการทำปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวถ้าเรากินไข่แล้วนะครับเหลือเปลือกไข่แบบนี้เปลือกไข่แบบนี้เราอย่าไปทิ้งนะครับเรามาทำปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวได้เป็นอย่างดีเลยครับเมื่อเราได้เปลือกไข่มาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดนะครับใช้ได้ทุกชนิดเลยครับเรามาทำแบบนี้เลยครับ เราจะขยำพอแหลกแบบนี้ ในการบำรุงต้นมะนาวเพื่อดึงแคลเซียม ของเปลือกไข่ไปบำรุงต้นมะนาวเราก็จะทำแบบนี้อีกครับ เมื่อเราขยำเปลือกไข่จนพอแหลกแบบนี้เรานำไปตำในครกหรือว่าไปบดด้วยเครื่องบดอเนกประสงค์หรือเครื่องปั่นอเนกประสงค์ก็ใช้ได้ครับ แล้วเราทำการตำให้เปลือกไข่ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเราตำเปลือกไข่จนละเอียดแบบนี้แล้วครับเราจะดึงแคลเซียมจากเปลือกไข่มาใช้บำรุงต้นมะนาวได้อย่างไรเราจะทำแบบนี้กันเลยครับ โดยเราจะเตรียมภาชนะแบบนี้มาใส่เลยครับ แล้วเราเทเปลือกไข่ลงไปในภาชนะเลยครับ เราจะใช้ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับเอาจะมาใช้ตัวนี้เลยครับเป็นน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูจะทำให้เปลือกไข่ละลายง่ายและก็ย่อยง่ายเพราะว่าในน้ำส้มสายชูจะมีกรดอ่อนเราจะดึงแคลเซียมของเปลือกไข่เพื่อไปบำรุงต้นพืชหรือบำรุงต้นมะนาวเลยครับ โดยเราจะเทน้ำส้มสายชูลงไปในเปลือกไข่เลยครับ เราจะใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูครับ ดูนี่ครับ เปลือกไข่เมื่อโดนน้ำส้มสายชูแล้วนะครับ จะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้เลยครับ เริ่มเกิดฟองด้านบนเห็นไหมครับ เปลือกไข่กำลังเดือดแบบนี้เลยครับกำลังทำปฏิกิริยาและก็ดึงแคลเซียมจากเปลือกไข่ด้วยน้ำส้มสายชูเลยครับเมื่อเราเทน้ำส้มสายชูลงไปในเปลือกไข่เพื่อดึงแคลเซียมจากเปลือกไข่มาใช้บำรุงต้นพืชหรือบำรุงต้นมะนาวอย่างไวนะครับเราทำแบบนี้เลยครับเราจะใช้ไม้คนนะครับเห็นไหมครับ เกิดฟองแล้วเห็นไหมครับสำหรับเปลือกไข่ที่ผสมอยู่ในน้ำส้มสายชูดูครับ ฟองแบบนี้นะครับเป็นผลดีต่อต้นพืชเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแคลเซียมจากเปลือกไข่ก็จะอยู่ในนี้เลยครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมจากเปลือกไข่และน้ำส้มสายชูเสร็จเรียบร้อยเราจะผสมลงในน้ำเลยครับเราจะใช้น้ำเปล่าจำนวนสิบลิตร แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงครับ เมื่อเราได้น้ำปุ๋ยจากเปลือกไข่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเพิ่มตัวนี้เลยครับเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการบำรุงต้นพืชเป็นตัวช่วยเลยครับ เราได้แคลเซียมจากเปลือกไข่แล้วครับเราก็จะได้ปุ๋ยจากน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมจะใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจำนวนสองช้อนโต๊ะครับ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงครับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตเร็วติดดอกออกผลไวเช่นกันครับ และสำหรับการลดลาดนะครับเราใช้การลดลาดโดยใช้บัวรดน้ำนะครับ เราไม่ต้องผสมสิ่งใดลงไปเลยครับเรานำปุ๋ยสูตรนี้ไปบำรุงต้นมะนาวได้เลยครับและต้นพืชทุกชนิดเลยครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งในการบำรุงต้นพืชโดยการฉีดพ่นทางใบเราใช้ใส่กระป๋องป๊อกกี้เลยครับแต่เราจะต้องทำการกรองกันก่อนนะครับ ส่วนผสมตัวนี้นะครับเราไม่ต้องผสมสิ่งใดลงไปอีกแล้วครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสุดยอดแห่งปุ๋ยในการบำรุงต้นพืชทำให้ต้นพืชของเราขั้วเหนียวใบเขียวติดดอกออกผลไวทำให้ดอกไม่ร่วงหล่นสำหรับต้นมะนาวนะครับถ้าเราบดเปลือกไข่จนละเอียดแบบนี้แล้วถ้าเหลือเราเทใส่ภาชนะไว้เลยครับ แล้วเราเทน้ำส้มสายชูลงไปหมักเลยครับ น้ำส้มสายชูก็จะทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่จะดึงแคลเซียมจากเปลือกไข่ออกมาแบบนี้แล้วเราปิดฝาเลยครับ เก็บไว้ในที่ร่มใช้ได้นานเลยครับถ้าเราจะใช้ตอนไหนในการบำรุงต้นพืชทุกชนิดแม้แต่ต้นมะนาวนะครับเราก็ใช้สูตรนี้นำมาใช้ได้เลยครับถ้าอยากให้ต้นมะนาวติดดอกออกผลไวและติดดอกออกผลจำนวนมากใช้ปุ๋ยจากเปลือกไข่เลยครับ ลดลาดไปเพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งต้นมะนาวของเราดอกจะไม่ร่วงหล่นแล้วก็ติดดอกออกผลจำนวนมากติดดอกออกผลไวเลยครับ และสำหรับการบำรุงต้นมะนาวทางใบถ้าเกิดว่าต้นมะนาวของเราติดดอกออกผลแบบนี้แล้วนะครับเราใช้ปุ๋ยจากเปลือกไข่ในการบำรุงต้นมะนาวซึ่งมีแคลเซียมสูงและน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งเราผสมลงไปด้วยครับจะบำรุงต้นมะนาวให้ติดดอกออกผลแบบนี้ดอกไม่ร่วงหล่นและติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ เราใช้ปุ๋ยจากเปลือกไข่บำรุงต้นมะนาวถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำต้นมะนาวของเราจะติดดอกออกผลเยอะๆแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการใช้ปุ๋ยจากเปลือกไข่และน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและน้ำส้มสายชูในการดึงแคลเซียมจากเปลือกไข่มาบำรุงต้นมะนาวให้ต้นมะนาวของเราดอกไม่ร่วงหล่นและติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้ใช้ได้เลยครับ และผมมองว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ในการบำรุงต้นมะนาวจากเปลือกไข่ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับปุ๋ยจากเปลือกไข่ซึ่งมีแคลเซียมสูงและน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการบำรุงต้นพืชบำรุงต้นมะนาวได้เป็นอย่างดีใช้อยู่เป็นประจำต้นพืชเราจะติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิทยพี Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิทยพี Channel กับผมในการบำรุงต้นมะนาวให้ติดดอกออกผลจากเปลือกไข่ซึ่งมีแคลเซียมสูงเราจะใช้สองวิธีวิธีการลดลาดและวิธีการบำรุงต้นพืชทางใบแบบนี้เลยครับใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดต้นพืชเราจะติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้เลยครับ